โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า นะทุกคนนะก็วันนี้เราไม่ได้มาซ่อมถนนนะพอดีไม่มีงานซ่อมถนนก็เลยเอาแมคโครไปรับจ็อบลอกนานะครับผม
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็มากับน้อยเกมด้วยนะครับขอเสียงนะครับขอเสียงหน่อย
โอ้ย
โอ้โหสุดยอดครับวันนี้มีเสียงนะทุกคน
โอ้ เสียงอย่างแหบ
เมื่อคลิปก่อนนี้เสียงไม่มีครับทุกคน มาครับเดี๋ยวเราจะไปที่นากัน
เอ้ยพี่อย่าพูดแบบนั้นสิ
เกมมายัง
ก็วันนี้เราอยู่กับสามหกศูนย์ครับ สามหกศูนย์ลงใต้ครับของบางปามนะไป
มายังมายัง
ผมกำลังออกตัวไปพี่เดี๋ยวเอากระจกลงก่อน
น้อยเกมเขาไปกิน เค เอฟ ซี อ่ะทุกคนโอ้โห
เพราะคันนี้มันสามารถเอากระจกลงได้ครับทุกคน
ดูสิ ขนาดขนาดจะมาวิ่งงานอ่ะยังแวะกิน เค เอฟ ซี อ่ะทุกคน
หิวไงพี่ผมผมหิวช่วงนี้ก็คือ
เอาตายแล้ว
เงินขาดไม่พอยังต้องท้องก็ยังหิวเลยพี่กลายกลายเป็นเกมเด็กท้องโบแล้วพี่
<laughs> โอ้อ๋อเป็นเด็กท้องโบ
โฆษณาไก่จ้อพี่ <laughs> พี่จำโฆษณาไก่จ้อสมัยก่อนได้ป่ะพี่
อ่าจำได้จำได้ไอ้ไอ้ที่ ไม้ละเท่าไหร่วะไม้ละยี่สิบบาท
ท้องยุบ ท้องยุบไปเลยนะพี่
<laughs> โอ้โห สรรหาทำจริงๆ <laughs> มาแล้วครับผมเจอกันที่นาฮะ เดี๋ยวเจอกันที่นานะเกมรู้ใช่ไหมรู้เนาะ
ไม่รู้รู้อยู่พี่รู้อยู่ พี่ผมเอาหกล้อไปลงเลย
อ่าเดี๋ยวน้อยเกมตามมานะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอที่นาของอ่าลูกค้ากันครับ เขาจ้างเราไปลอกนาไงทุกคน แมคโครก็ไม่ได้ออกงานมาหลายวันนะทุกคนนะช่วงนี้ก็มีแต่รถบดกับรถปูยางมะตอยออกงานนะครับ
งานจอดแล้วทุกคน
นานๆทีรถแมคโครจะออกงานนะครับ ก็สำหรับการทำถนนก็ยังไม่จบนะทุกคนก็ยังเหลืออีกอยู่นะครับ อ่าแต่ว่าก็ เดี๋ยวเปลี่ยนทำอย่างอื่นบ้างสลับกันไปครับเพื่อจะได้ไม่เบื่อนะทุกคน
เอ๊ะ
โอ้โห หนักมากแมคโครคันนี้ ถึงแล้วครับผมนี่ที่เราจะมาลอกนะก็คือตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ผมก็ รีบขับไปอยู่พี่ รถแรงมากพี่
เดี๋ยวเราจอดรถไว้ในร่มแล้วกัน
พี่ขึ้นกองดิพี่ก็ขึ้นกองดินรอผมเลยก็ได้นะ ตอนนี้ผมถึงฟาร์มแล้วเนี่ยถึงที่ละ
แต่พี่ว่าจะลอกถอยหลังอ่ะลอกแล้วก็ถอยหลังถอยหลังแล้วให้เกมขับรถถอยหลังตามอ่ะ
นี่ผมอยากไวอะบอกเลยรถผม
โอเคถึงแล้วไปเอารถลงกัน
อ๋อใกล้ถึงแล้วเนี่ยเออถึงเงินแล้วเนี่ยเอาพี่ไม้กำลังถึงแล้วพี่
ขอตั้งมุมมองแป๊บหนึ่ง
รับ ขาดนะพี่
A few moments later.
ฮีโน่เทเลอร์นี่ของพี่ไม้นี่ก็สวยเอาเรื่องนะพี่เออ
ธรรมดา <laughs> รถยกล้อยาเกม
ยกแล้วพี่ยกแล้วโอ้โห
เอ๊ะเทเลอร์ยกล้อครับทุกคนนี้ เป็นไงครับ แม่ดูดูเทเลอร์ยกล้อครับผมโอ้โหสมจริงมากครับ
<laughs>
สมจริงเกินอะครับ คือค่อยๆครับผมโอ้ยทิมไปหัวเก่งแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ นี่
ดันตัวรถออกเลยพี่
คือ สุดยางเกม
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
อ่าเป็นไงทุกคน
อย่าไปอีกนิดนึงพี่ยังโดนขอบอยู่พี่ยังโดนขอบมันอยู่ ไปอีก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 อ่าได้แล้วได้พี่ได้ได้แล้วได้แล้ว
อ่าสวย
โอเค
อ้าสมจริงเกิน ไม่อยากจะคุยครับก็คือพี่เนี่ยก็คนขับแบคโฮเก่าอ่ะนะทุกคนนะก็ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่นะครับ
แล้วผมก็จอดรอเลย
<laughs> ก็ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่อะครับเฮ้ย
เออก็ไม่อยากคุยแล้ว
เสียงเอียงวะ
เท่าไหร่เหมือนกันพี่ <laughs> เดี๋ยวคางคกพี่คางคก
เสียงคางคก
คางคกร้อง ใช่พี่
ตายแล้ว
มาแล้วไมโครมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวพี่จะลอกถอยหลังนะเดี๋ยวเกมก็โอ้โหเอาเอาพวกมาด้วย
พี่ สักวันสักวันเราสักวันเราทำคลิปแข่งกันขุดมาพี่
คงไม่ไหวอ่ะ
เอาแมคโครเอาแมคโครมาแข่งกันขุด
พี่เนี่ยสู้ไม่ไหวแน่นอน พี่สู้ไม่ไหวแน่นอน อ่าเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้ไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเกมเอ่อเกมเกมหันเกมให้ให้อยู่ตรงพี่ได้ไหม
ได้ได้พี่แป๊บ
มันมองเดี๋ยวพี่ขับภายในมองไม่ถนัดเท่าไหร่
ได้ไหมพี่
อ่า เอาตอนนั้นเอาจอดขวางทางเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่าพอ
ปิดทางไปเลย
ไม่มีรถหรอก <laughs> โอ้นักเลงเกิน
ปิดเอ ไอไว้ครับ ไม่มีรถหรอก
ไม่มีรถหรอกครับผมเอาเลย ไปครับผมขูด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 ลอกหน้าดินครับ ลอกหน้าดินไปขายครับวันนี้ ขูดอย่างเดียวครับมาเกมถอยมาหน่อย
โอเคครับ
แขนสุดพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ต้องเปิดร่องให้เกมก่อนพ่อพ่อพ่อก่อนพ่อก่อนอ่าพอเกมเกมปลดเอ้ยทำไมมันเทไม่ได้อ่ะ
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
ได้ไหมอ๋อโอเค
ไม่ได้แล้ว
ไปครับผมวันนี้ก็น้อยเกมเอากี่รถเนี่ย รถเดียว
รถเดียวรถเดียวน่าจะพอนะพี่น่าจะเยอะแล้วนะ
โอเค
เอาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยก่อนเดี๋ยวเกมค่อยถอยตามพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไม้พี่ไม้ลองเอาบุ้งกี่วางคาบกับดินนะพี่แล้วพี่ก็ถอยอะถอยลากไปเลย
คือไหนมันต้องแบบนี้มาเกมถอยมา อ๋อ สวย อันแหละ
นะพี่ตรงข้างนั่นนะ
เออโอ้โห
พี่เห็นหันขวาพี่ไหมพี่
เห็นเห็นเห็นอ่าได้ได้ได้
เฮ้ย
อ๋อ สวยงาม เทตรงกระบะไหมนี่
ได้พี่ตรง
ปูด
เราก็ถอยๆไปรับดินนะครับทุกคนครับ
อันนี้คือลอกหน้าดินไม่ลึกนะทุกคนนะก็ แบบว่ายังไงอ่ะเขาต้องการแค่เอาหน้าดินที่มันเป็นหล่มออกอ่ะทุกคน เขาจะทำนาไงแล้วแล้วมันดินมันหล่มเกินอ่ะเขาก็ต้องมาลอกหน้าดินออก <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็รถตีดินก็ไม่ค่อยได้ออกงานเลยนะพี่เนาะ
โอ้พังสนิมเกาะไปแล้วมั้งอ่ะรถตีดินอ่ะ
จอดไว้นานแล้วนะรถตีดินเรา
จอดไว้นานแล้ว อ่านี่ถอย
<laughs> ใช้สเต็ปของจริงด้วย <laughs> สเต็ปนี้
ถอยเอาแบบนี้เลย ถอยเอาแบบนี้เลยอ่ะ
สเต็ปหากินง่ายพี่สเต็ปหากินง่าย
มาเกมถอยมานิดนึงเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งถอยก็ได้เดี๋ยวพี่ลองเอาตรงนี้ก่อน
โอเคครับอุ้ย ตัวลูกก็เต็มเร็วเอาเรื่องนะพี่คันเนี้ย
เต็มยังอ่าถ้าถ้าเต็มแล้วรีบไปถอดเลย
ครึ่งนะ ครึ่งอยู่นะพี่ครึ่งเดียวเองกำลังสี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ๋อคืออยู่ใช่ไหม นี่สเต็ปไหนครับไม่รู้ครับผมเราเดินหน้าเอ้ยไม่ใช่ถอยหลังลากเลยครับ พอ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  อันนี้ต้องแบบค่อยๆวางมือนะทุกคนเดี๋ยวมันกินเนื้อลึกนะครับกินเนื้อดินลึก เพราะว่าเขาลอกแค่ สี่สิบเซนแค่นั้นเองนะครับผม สวย ปืดโอ้โอ้เราก็ขับแมคโครมืออาชีพเหมือนกันนะเนี่ย อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
ก็เต็มยังครับ
ใกล้แล้วพี่เจ็ดสิบเก้าละ
ปืน
อีกอีกประมาณตักเดียวเต็มอ่ะพี่
เรียบร้อย โอเคจัดไป นี่ทุกคนก็ เดี๋ยวเราค่อยเอามาอัปเดตแล้วกันนะครับ
เจ้าแคทคันนี้ถ้าไปโมแล้วมุมมองจะบั๊กป่ะพี่
บักบักพี่ลองแล้วบักบัก
เต็มแล้วพี่
มุมมองออกมาอยู่นอกรถ จะทำดูแล้ว
ทำไมมันบั๊กเนาะไม่เข้าใจเหมือนกันก็ไม่โครส่วนมาก
เสร็จแล้วครับทุกคนเป็นไง
ในรอบเสร็จแล้วแต่เรายังยังไม่ได้ไปเทเลยพี่เนี่ย
รอให้นักเกมเทก่อนเดี๋ยวเราเอารถไปไปจอดตรงนู้นก่อนทุกคน
ขึ้นเทรลเลอร์รอไม่ได้นะพี่
อ่า โอเคเดี๋ยวไปขึ้นเทรลเลอร์กันครับทุกคนไปขึ้นแบบสมจริงกันเอ้ชอบมากเลยตอนเทรลเลอร์ยกล้อนี่
ปั๊ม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 
เที่ยงพอดีครับทุกคน
เออแต่
เที่ยงพอดีเราต้องพักกินข้าวครับจังหวะนี้
โอ้ยเที่ยงพอดีเลย
พักกินข้าวครับ
แมวเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว <laughs> เสียงแปลกป่ะพี่
หืม
เสียงผมแปลกไหมเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวปั้งโอ้ยชนแล้ว
มาเดี๋ยวเราเอารถขึ้นเทรลเลอร์กันเดี๋ยวเราขอปรับมุมมองแป๊บหนึ่ง อ่าให้มองเห็นล้อละกันครับทุกคน
สถานที่ผมที่ผมมานี่คือผมด้นสดนะเนี่ย
สวยงาม หืม
เออ ไม่เคยเตรียมอะไรกันไว้ก่อนนะผมผมมามาปุ๊บเจอหน้างานที่ไหนหน้าเทก็เทแล้วเนี่ย
โอ้โหอยากเทจากไหนก็เทมากัน แม่แน่นอนจริงเลย
<laughs> อัด อยู่แล้วพี่
มาครับผมได้เวลาเอาเทรลเลอร์ขึ้นแล้วเอ้ยไม่ใช่เอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับพูดผิด
อ่ะทุกคนเก็บ เก็บหน้าต่าง เก็บหน้าต่างปิดหน้าต่างทุกคน เฮ้ยชนต้นไม้โอ้โห
ปืด ปืดเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่า
ปิดหน้าต่างเรียบร้อยทุกคน
จะขึ้นได้ไหมเกมว่าพี่นี่ ขึ้นแบบภายในนะเนี่ยขึ้นแบบสมจริงซะด้วย
น่าจะได้ น่าจะได้
ปืด
ครับ
อ่า สวยโอ้โหเกม เอ้ยพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ
อ่า มาแล้ว
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ ว่าทำไมพี่ขับเซียนขนาดนี้วะเนี่ย อ่าเป็นไงครับ อันนี้คือ ขึ้นแบบภายในนะครับผม จะฟ้ามากครับ ไปดับลงไปดูกันว่าเราจอดตรงหรือเปล่า อ่าตรงครับผมตรงตรง
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เรามาปิดคลิปกันดีกว่านะครับก็
ถือว่าโอเค ได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ